หนึ่ง สอง สาม สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ The First อีกแล้วนะครับผม เข้าสู่ช่วงใหม่ของช่องครับ ก็คือช่วงเปลี่ยนไปไหมนะครับ ช่วงนี้นะครับจะเป็นช่วงที่ว่าเราจะเปรียบเทียบ unit ระหว่างของภาค V และของภาคเก่านะครับ ซึ่งต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าภาค V เนี่ยมันคือการรีจักรวาลใหม่ของ Vanguard ซึ่งมันก็จะทำ unit ออกมาในหน้าตาที่แบบ เหมือนแปะใหม่ขึ้นนะครับ ซึ่ง มันก็ยังคงเอา art เก่า จากภาคเก่าเนี่ยมาบ้างนะครับ ซึ่งมันก็ดัดแปลงทำให้มันมี art ใหม่เกิดขึ้น ครับ ผมก็เลยเนี่ยจะทำช่วงนี้ขึ้นมาเพื่อเปรียบเทียบว่า ของเก่าและของใหม่เนี่ยแตกต่างกันยังไงไม่ว่าจะเป็น skill หรือพลังนะครับ ครับเริ่มกันเลย ในรอบนี้นะครับ ผมจะ EP นี้จะเป็น คลิปแรกที่ทำเกี่ยวกับของ โนวา เกปเปอร์ จากชุด V T ศูนย์ หนึ่ง และ โปรโมที่ออกมาณขณะปัจจุบันนะครับ ซึ่ง ตอนนี้นะครับมันจะมีบางใบที่ว่า art เก่าเนี่ยของภาคเก่าเนี่ยไม่มีเลยนะครับ ซึ่งมันเป็นตัวใหม่ที่ออกมาในภาค V เท่านั้น ซึ่งสับ โนวา เกปเปอร์ นะครับ การ์ดที่ออกมาภาคใหม่เนี่ยจะมีทั้งหมดหกแบบนะครับผม ก็จะซึ่งจะเป็นเกรดหนึ่งทั้งหมดสามใบ เกรดสองหนึ่งใบ เกรดสามหนึ่งใบ แล้วก็มีเกรดศูนย์ตัวเริ่มหนึ่งใบนะครับ ซึ่ง หกใบนี้นะครับจะที่หาข้อมูลมา มันเป็น การ์ด unit แบบใหม่ที่ออกมาในเฉพาะภาค V เท่านั้นนะครับ ภาคเก่าเนี่ยไม่มีนะครับ ซึ่งถ้าผิดข้อมูลผิดพลาดเนี่ยก็ ต้องขอโทษไปด้วยนะครับ แล้วก็สามารถบอกได้ว่าตัวไหนในหกใบเนี้ยมันมีของเก่าในภาคเก่าด้วยนะครับ ครับผม ทีนี้นะครับ เรามาเริ่มจากเกรดสูงก่อนเลย เริ่มด้วยตัวเริ่มอย่าง Metal Laser ครับ ของใหม่และของเก่าแตกต่างกันประมาณนี้เลย ก็คือ ของใหม่เนี่ยจะเป็นตัวเริ่มนะครับ จั่ว ส่วนของเก่าเนี่ยจะเป็น Stand Trigger ที่บอกว่าถูกไล่ทับ คอช่อง rear แล้วก็เมื่อ boost บวก สามพัน จบ turn เอาเข้ากองสลับ ซึ่งแตกต่างได้ว่า ตั้งแต่ผล trigger เลย ตัวนี้ไม่มี trigger ตัวนี้มี trigger นั่นเอง ส่วนค่าพลังก็ ชิวมือเหมือนกันแต่ อันเนี้ยมีผล trigger นั่นเอง ไม่แตกต่างอะไรกันมาก ค่าพลัง ตี หกพัน กับ สามพัน ซึ่ง ก็จะไม่ลงรายละเอียดมากอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็จะเปรียบเทียบให้ดูว่ามันแตกต่างกันยังไง ก็คือของเก่าเนี่ยจะเป็น Stand Trigger ส่วนของใหม่เนี่ยเป็นตัวเริ่มเลยครับโจทย์นั่นเอง คราวนี้ ไว้ไล่ตัวหนึ่งที่ออกมานะครับ ก็ได้อย่างพ่อบ้านแมว ซึ่ง ก็ยังคงคอนเซปต์เดิมในการลุก Vanguard ขึ้นมาตีซ้ำอีกรอบหนึ่งถ้าตีไม่ฮิตนั่นเอง ซึ่งของใหม่บอกว่าเมื่อจบการสู้ที่ Vanguard ตีไม่ hit soul blast หนึ่ง retire ตัวมัน เลือก unit หนึ่งใบบวกสามพันแล้วก็ถ้าอยู่ที่เลือกเนี่ยเป็นเกรดสองต่ำกว่า stand ตัวนั้นนะครับ ซึ่งแก้เป็นคนคอนเซปต์ที่ว่าตีไม่ฮิตลุกนั่นเอง ส่วนของ ของเก่าก็เทคคล้ายๆกันครับ retire ตัวมันนะครับ เมื่อเข้าสู่ช่วงที่ว่า van ตีไม่ hit นะครับ retire ตัวมันเลือกเลือก Vanguard เกรดสองต่ำกว่านะครับ stand ตัวนั้นนั่นเอง อันนี้ก็ลุกได้แค่เกรดสองต่ำกว่า ส่วนนี้ลุกได้แค่เฉพาะเกรดสองนั่นเองครับผม ก็มีความสามารถที่เก่งในช่วงต้นเกมเหมือนกันเลย ส่วนเจ้านี่จะเก่ง ถ้าคิดว่าตัวไหนเก่งกว่า คิดว่าของเก่าเก่งกว่า เพราะว่ามันเก่งจนโดนลิม <laughs> จนโดน limit ไปช่วงหนึ่งเลย เพราะว่าใน ยุบลีเจียนเนี่ยตีไม่ฮิตและลุกซ้ำเนี่ยเป็นตัวอะไรที่น่าเกลียดมากๆเพราะว่า เมื่อเล่นคู่กับ Ultimate Raiser เนี่ยทำให้มันม่วงสองคิตีห้า ตีไม่ฮิตและลุกซ้ำเนี่ยก็อะไรที่เป็นแบบ ปวดหัวนะเพราะว่าต้องมากะแบนตีสองคิทุก turn ทุก turn นั่นเอง ครับมาดูจากทางด้านของ draw trigger กันบ้าง draw trigger ของโนวาตอนนี้มีสองแบบครับจะเป็น draw trigger ธรรมดากับ draw Sentinel ซึ่งอันนี้ก็ยังคงคอนเซปต์ของเก่าเลย อันนี้เป็น draw trigger ส่วนของเก่าของอันนี้นะครับ draw พี จี จะเป็นเกรดหนึ่ง พี จี ปกตินั่นเอง ซึ่ง art เนี่ยค่อนข้างที่จะไม่แตกต่างอะไรกันมากนะครับแต่ทางด้านของ draw พี จี เนี่ยจะลดระดับตัวเองจากเกรดหนึ่งไปเป็นเกรดศูนย์นั่นเอง ก็ถามว่า art ไหนเท่สำหรับดอดอ พี จี ผมให้ art art ใหม่เท่กว่าแต่ส่วนดอปกติผมให้ art เก่านะเพราะว่ามันดูดูดันมากกว่านั่นเอง คราวนี้ ต่อมาที่ heal trigger ครับตอนนี้ heal trigger ของโนวาในภาค V มีแค่แบบเดียว ซึ่งคือวอนบอยไม่แตกต่างอะไรกันมากเลย เจ้าที่ของผมนะมันแตกต่างที่สเกลพลังกันแค่นั้นเอง มัน shield สองหมื่น trigger บวกหมื่นไทยได้ shield หมื่น trigger ห้าพัน ส่วน art ก็ยังคงเอาโล่มารับการโจมตีเหมือนเดิมก็ไม่แตกต่างอะไรกันมาก ก็ถือว่าไม่มีไม่ไม่ค่อยมีความแตกต่างเท่าไหร่นะ คราวนี้ ด้านของ front trigger อย่าง Cannonball กับ Turbo Laser ของเก่านะครับ Cannonball จะเป็น Stand Trigger ปกติไม่มีความสามารถอะไรแต่ของ Turbo Laser เนี่ยจะเป็นตัว Stand Trigger ที่บอกว่าถูกได้ทับ call ช่อง rear แล้วก็เมื่อ boost บวกสามพันแล้วก็จบ turn เอาเข้ากองสลับนั่นเองเทคเหมือนกับของ ทางด้านของ Metal Laser เลยแต่แค่ต่างแค่ Turbo นี่ก็ ค่อนข้างที่เก่ง เก่งก็คือมา call ช่วง rear มากับของในค่อนข้างที่จะเก่งมา re-trigger ให้เราได้เองได้นั่นเอง ก็แตกต่างมากเพราะว่า อันนี้เปลี่ยนผล trigger เป็น stand เฉยๆแต่อันนี้ไปเป็น front เฉยๆแต่เนี้ย ลบความสามารถออกแล้วเปลี่ยนเป็น front trigger เลย ก็ถือว่าแตกต่างไม่มาก ส่วนเรื่อง art ก็ Cannonball เนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะ ดูดุดันขึ้นนะ ดูเท่ขึ้นด้วย ส่วน Turbo Laser ก็ เหมือนเดิมอะไม่มีอะไรแตกต่างเลย รถก็คือรถได้แหละ คราวนี้พูดถึง critical บ้างอย่าง Shining Lady กับ Red Lightning นะครับ Red Lightning เปลี่ยนแปลงของเก่ามากนิดนึงเพราะว่าของเก่าเนี่ยได้มี skill ที่ว่าเข้า soul หงาย dam นั่นเอง ส่วน Red Shining Lady ไม่มีความสามารถอะไร ก็แค่เปลี่ยน art ไปนิดนึง เพราะว่าของใหม่ดูน่ารักขึ้นแล้วก็ดูสวยขึ้น ส่วน Red Lightning เนี่ยดูเท่ขึ้นจากของเก่า แต่ก็สามารถก็แค่ไม่มีเฉยนั่นเอง ก็ถือว่าเปลี่ยนไปไม่มากนะครับสำหรับ ทางหน้าของ Nova Grappler คราวนี้มาดูเกรดหนึ่งกัน เกตหนึ่งนะครับ เริ่มจากทางด้านของ Jet Raiser วิธีการเล่นเนี่ยค่อนข้างที่จะเปลี่ยนเลย เพราะ Jet Raiser ของบอกว่าเมื่อลงสนามเมื่อมี unit อื่นลงสนามนะครับ เมื่อเป็น rear guard ใบอื่นลงสนามบวกสามพันจบ turn ก็เปลี่ยนเป็นตัวตี ส่วน Jet Raiser ของเก่านะครับบอกว่าเมื่อ boost hit นะครับเขาได้มาหนึ่งเนี่ยเข้า soul เลือก rear guard ที่มีคอไลเซอร์หนึ่งใบ stand rear guard แบบนั้นนะครับ ก็เป็นตัว boost hit skill เปลี่ยนเป็นตัวตีที่รุนแรงสับโนวาตอนนี้เพราะว่า Jet Raiser สามารถเก็บ stack ได้จากการเห็นเพื่อน call ลงมาแล้วบวกสามพันไปเรื่อยๆก็เป็นตัวตีอีกตัวหนึ่งได้เลยนั่นเองนะครับค่อนข้างที่จะเปลี่ยนไปไม่มากนะสำหรับ Jet Raiser โบโมอย่าง Queen of Heart บอกว่าไม่ให้เห็น พี จี ลงมาในช่องการในช่องในช่องกลางนะครับ stand ตัวมันเองส่วนของเก่านะครับ ก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมาก แต่ skill เนี่ยเปลี่ยนเลยก็คือเมื่อ boost ให้กับ King of Swords บวก สี่พัน จนจบการต่อสู้ ก็เป็นตัวที่ไว้เล่นเฉพาะคู่กับ King of Swords นั่นเอง แต่สิ่งที่ยังเหมือนกันสำหรับ สอง อันนี้คือ เมื่อเอา Art มาต่อกับ King of Swords นะครับ Art ก็ยังติดกันเหมือนเดิมนะ ก็ถือเป็นอะไรที่คงคอนเซ็ปต์ของเก่าไว้อยู่ก็ค่อนข้างที่จะเท่เลย Rocket Hammer Man ของใหม่นะครับ จะได้เป็นสายฮีโร่เลย ซึ่งเดี๋ยวอนาคตอีกสายฮีโร่ก็จะเข้ามา ซึ่งสามารถข้ามชุดนี้ได้เพราะเก็บไม่กี่อย่างนั่นเอง <laughs> เมื่อ boost ให้กับเผ่าฮีโร่นะครับ soul blast บวก ห้าพัน จนจบการจนจบ turn แล้วก็อันนี้ tap rear guard หนึ่ง tap unit หนึ่งใบ tap unit นี้ครับเลือก unit อื่นใบหนึ่งเนี่ยบวก สองพัน จนจบ turn ก็เพิ่มพลังให้ตัวอื่นนั่นเองแต่นี้ได้เพิ่มพลังให้ตัวเองก็เปลี่ยนแนวทางการเล่นอย่างเพิ่มพลังของคนอื่นไปเป็นเพิ่มพลังให้ตัวเองนั่นเอง ก็สายฮีโร่อย่างมันก็ออกมาในไม่ช้าในไม่ช้าเลยครับ แต่ว่าถามว่าเก็บไหมค่าเก็บแค่ไม่กี่ตัวครับแล้วก็ข้ามทิ้งเลยเพราะว่าไม่ได้ใช้ Dead Army Guy ของใหม่นะครับ เป็นวานิลาไม่มีคิวกิน เก้าพัน แต่ของเก่านะครับจะเป็นตัวบอกว่าเช็คเจอกี่สามนะครับ stand ตัวมัน ก็เป็นตัวทาง wave ที่เล่นคู่อาชูราในสมัยก่อนนั่นเอง ซึ่งเป็นตัว wave ที่ค่อนข้างที่ดีมาก เพราะว่าแต่ก่อนจะใส่เกียร์สามค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก็ไล่ทิ้งการป้องกันแล้วก็ไล่ตีไล่ตีฝั่งไปเรื่อยๆนั่นเองค่อนข้างที่จะเปลี่ยนไปเลยนะครับ เพราะว่าสเกลพลังของใหม่จะสูงกว่า แต่ของเก่าเนี่ยจะมี skill ที่ค่อนข้างที่จะเรียกว่าเพิ่ม wave ได้นั่นเองคราวนี้มาส่วนของ Raiser Custom ครับ Raiser Custom skill หมายว่าเมื่อช่อง van นะครับนำมือเข้า soul จน turn ตีได้แม้เริ่มก่อนนั่นเอง แล้วก็ skill ล่างว่าเมื่อเห็น rear guard อื่นในแถวแนวตั้ง stand stand ตามนั่นเองก็เป็นตัวตีก็ตัวลุกได้ด้วยตัวมันเองนั่นเอง ส่วนของใหม่ส่วนของเก่านะครับ ของเก่าเนี่ยค่อนข้างที่จะเล่นคู่กับตัวเริ่มเลย บอกว่าถ้ามี Metal Raiser อยู่ในแถวแนวตั้งกับมันมันหมู่หกพันอู้ก็เป็นตัวตีหมื่นสองได้เลย ค่อนข้างที่จะดุดันมากในสมัยก่อนของสายเลเซอร์นะ ส่วนของใหม่ก็ติดชื่อไม่มาก แต่ว่าไม่ได้ดุดันเท่ากับของเก่า แล้วเพราะของเก่ามันเน้นพลังมากกว่า แต่ของใหม่เน้น wave มากกว่านั่นเอง คราวนี้เกรดหนึ่งตัวหนึ่งอย่างทาเลเซอร์ ค่อนข้างวิวัฒนาการมาไกล เพราะว่าตัวเองจะเกรดสองและเป็นเทคอย่างง่ายดายเพราะเทคของเกรดหนึ่งบอกว่าเมื่อ boost soul blast สอง หงาย dam หนึ่งถ้าเป็นการต่อสู้ที่โจมตี vanguard unit บวกสามพันจนจบการต่อสู้ ก็เป็นตัวเกรดหนึ่งนั่นแหละแต่ส่วนของเกรดสองที่ของเก่าจะบอกว่าเมื่อเข้าช่องในช่อง rear ดูบนการ์ดเป็นสุดของคุณ ถ้าเป็นเกรดหนึ่งเกรดสองของ clan โนวาแคปเปอร์ call ลงช่อง rear สับของการ์ดถ้า call ไม่ได้ก็กับพ่อกองกระสับปกตินั่นแหละ ก็ เป็นตัวเรียกพวกได้สมัยก่อนนี่เก่งมากนะเพราะว่า top กอง call top กอง call เรื่อยๆเลย ก็ค่อนข้างที่จะเปลี่ยนแปลงไปเยอะสำหรับทาเลเซอร์เพราะว่าลดตัวเองเป็นเกรดหนึ่งแล้วก็เป็นเทคใหม่หมดเลย ครับคราวนี้มาดูทางเกรดสองบ้างนะครับอันนี้ผมจะยึดตาม art เกรดหนึ่งเป็นหลักนะเพราะว่าอาจเห็น art อะไรแปลกๆนั่นเอง เริ่มจากคัตโบเลอร์คัตโบเลอร์ของเก่าผมหาไม่เจอเพราะว่าลองไปคุยๆในอะไรแล้วไม่มีเดี๋ยวถ้ามีผม หามาให้แต่ว่าเดี๋ยวผมจะขึ้นเรื่องมาให้นะครับว่า art เก่าเป็นอย่างนี้นะโอเค คัตโบเลอร์บอกว่าถ้ามี unit ฮีโร่ในใบอื่นในสนามครับบวก ห้าพัน ก็คือเป็นสายฮีโร่นั่นแหละเพราะว่าทำออกมาเพื่อให้ได้สายคู่กับพวกฮีโร่นั่นเอง ก็ถามว่าเก่งไหมก็ไม่อะเปลือง ครับ promo อย่าง King of Swords ของใหม่นะครับบอกว่าเมื่อลงสนามครับ soul blast หนึ่งเลือก unit สองใบบวก สามพัน ถ้ามี unit ห้าใบนะครับบวก ห้าพัน แทนการบวก สามพัน ก็เป็นตัว buff พลังได้นั่นเองซึ่งของเก่าเนี่ยเป็นวานิลาปกติไม่มีอะไรเลย <laughs> ก็นั่นแหละครับก็วานิลาแหละแต่ถ้านำรูปมาต่อกับ Queen Queen of Hearts ก็ยังคงเป็นรูปที่ต่อกันอยู่นะก็ยังคงที่มีความหล่อเท่ภายในตัวนะฮะ เบิร์ดไลเซอร์ นี่ตัวดีสำหรับโนวาแคปเปอร์ในตอนนี้เลยเพราะว่าเป็นตัวเพิ่ม wave ได้เพราะว่าเมื่อบอกว่าเมื่อ van ตี counter blast soul blast ลุก unit นี้ถ้า vanguard มันเจอสี่มากถ้าอีกฝั่งมีสี่ dam มากกว่าบวก สามพัน ก็เป็นตัวตี ได้เองซึ่ง ถ้าเล่นคู่ในเรโทเนี่ยมันจะเป็นเล่นคู่กับดูอัลแฟร์ถ้าดูอัลแฟร์ลุกไอ้นี่ก็ดูอัลแฟร์ตีไอ้นี่ counter blast ลุกตัวมันเองก็เป็นตัวที่เพิ่ม wave ได้นั่นเองเพราะว่า dam ค่อนข้าง soul ค่อนข้างที่จะเลยส่วนของเก่านะครับก็เป็นตัวเกรดหนึ่งที่เพิ่มระดับตัวเอง บอกว่าช่วงมาช่วง rear counter blast หนึ่งบวกห้าบวกหนึ่งพัน เทคนิค one turn ก็คือ counter blast ห้าบวกห้าพันนั่นแหละ ทำไปเพื่ออะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็ของเก่าเนาะสมัยก่อนมัน dam ไม่ได้ใช้อะไรไม่ได้ใช้มันก็ dam เหลือเขาก็สร้างออกมาให้เพื่อหงาย dam ไปแหละก็เป็นตัวตีมือสองนั่นเองก็ค่อนข้างที่แตกต่างเลยเพราะว่าของใหม่นี้ได้ใช้บ่อยมาก จนกว่าจะขึ้นของใหม่เด็กนานครับ ก็ยังคงใช้มันได้อยู่ มูบแรงคอเวอร์ของใหม่เป็นตัวคืนคอร์สเพราะว่า dam หนึ่งต่ำกว่าไงไอ้ dam หงายหนึ่งใบต่ำกว่าหงาย dam ห้า soul หนึ่งใบต่ำกว่าได้ soul charge ก็เป็นตัวคืนของได้นั่นเอง ส่วนของเก่านะครับค่อนข้างที่จะเป็นตัวที่ skill ค่อนข้างที่จะ กวนประสาทในระดับหนึ่งเลยเพราะว่าบอกว่าเมื่อครับกับ clan โนวาแกปเปอร์ ได้แล้วความสามารถนะครับสามารถตี unit แถวหลังได้ก็เป็นตัวตีแถวหลังได้นั่นเองก็ค่อนข้างที่จะเก่งเลยในสมัยก่อนเพราะว่าเอามาตีตัวเริ่ม ไอ้ฝั่งนั่นเอง ก็ค่อนข้างที่จะเก่ง ส่วน art ค่อนข้างที่เปลี่ยนไประดับหนึ่งเลย เพราะว่า ของใหม่ดูฉูดฉาดของเก่าดู ดูเท่อืมง่ายๆคือดูเท่ High Power Raiser Custom ครับ ของใหม่บอกว่าเมื่อลงสนามครับ เอา Battle Raiser จากใน soul เนี่ย call ช่อง call ช่องหลังมัน แล้วก็เมื่อตี crit ช่องไม้ช่อง rear counter blast นำ Battle Raiser เข้า soul stand rear guard ในใบนะครับ ก็เป็นตัวตี crit เพิ่ม wave นั่นเอง แต่ของเก่านะครับ เป็นตัวตีแรงอย่างเดียวเลยก็คือ ถ้ามีถ้ามี Battle Raiser อยู่ในแถวแนวตั้งกับมันนะครับ บวก แปดพันคือตีหมื่นหกนั่นแหละ ซึ่งค่อนข้างที่จะเป็นตัวตีแรงๆครับ Raiser สมัยก่อนเลยเพราะว่าอย่างที่บอกครับสมัยก่อนมันจะเล่น Raiser ที่เน้นตีแรงไม่ได้เพิ่ม wave มากกว่านั่นเอง ครับดูที่เกรดสามกัน เกรดสามเริ่มจากตัวหลักของเราเลย Perfect Raiser ของใหม่บอกว่า เมื่อนี้โจมตี counter blast สอง stand rear guard ของคุณ stand rear guard ทางด้านของคุณสองใบ แล้วก็เมื่อตี crit ถ้าใน soul มีคำว่า Raiser อยู่หงาย dam หนึ่งเลือก unit หนึ่งใบบวกห้าพัน ก็เป็นตัวเพิ่ม wave แล้วก็ตี crit บวกพลังได้นั่นเอง ส่วนของเก่านะครับค่อนข้างจะดุดันในด้านพลังเลย ก็คือ ถ้าไม่มี unit ที่มีคำว่า Raiser อยู่ในช่อง van หรือช่อง rear ลบสองพันใน turn คุณ unit นี้บวกสามพันตาม Raiser ใน soul ถ้าใน soul มี Raiser สี่ใบหรือมากกว่าบวกหนึ่ง cri ถ้าอยู่เมื่อเข้าสู่ช่อง van นำ Raiser ทุกใบบนสนามเข้าสู่ soul ก็ เป็นตัวตีที่ว่าแรงๆเลยสมัยก่อน เพราะว่า เปรียบเทียบได้ครับได้ชัดเลยว่าถึงแม้ art จะเหมือนกันแต่ มีความคล้ายคลึงกันแต่ความสามารถเนี่ยแตกต่างกันมาก ทั้งด้านของการเพิ่ม wave และการเพิ่มพลัง ของเก่าเนี่ยให้เพิ่มพลังเนี่ยสุดๆเลย ให้สิบเต็มสิบเลย แต่ของใหม่เนี่ยค่อนข้างที่จะให้ประมาณสองหรือประมาณสี่หรือห้าเพราะว่า มันคืนคอร์สได้ด้วยค่อนข้างที่สารพัดประโยชน์กว่า แต่ในมุมนึงไอ้นี่เพิ่ม wave ได้ก็ดีกว่านั่นเอง เพราะสมัยก่อนเราจะเพิ่ม wave จากการใช้ผลของ Stand Trigger นั่นเองอันนี้ก็เลยจะเป็นการบุกที่ค่อนข้างที่จะแรง เพราะว่า พอมันตีแรงปุ๊บอีกฝั่งก็ต้องการเยอะ แล้วพอเช็คได้ stand ก็ลุกเพื่อนแล้วก็ตีซ้ำก็เป็นอะไรที่เก่งมากๆในสมัยก่อนนะ สมัยนี้ไม่มีอะไรแล้ว Stand Trigger มาก็ ตีเขาหรือเปล่ายังไม่รู้เลย สามนะอีกตัวหนึ่งครับอย่าง อชูราไกเซอร์ ของใหม่นะครับ เมื่อเช็คเจอเกรดสองสูงกว่านะครับ stand rear guard หนึ่งใบแล้วก็ถ้าเช็คเจอเกรดสาม counter blast หนึ่งเลือก rear guard หนึ่งใบเนี่ย rear guard นั้นครับได้บวกได้รับหนึ่งหมื่นจบ turn ก็เป็นตัว ตีที่ค่อนข้างที่จะง่ายกว่านั่นเอง แล้วก็ของใหม่ของเก่านะครับจะเป็นอันนี้เลย อันนี้ art จากชุด อี บี ศูนย์แปด นะ ก็ ถ้าไม่มี rear ถ้าถ้าคุณไม่มีการ์ด clan โนวาเกปเปอร์อยู่บนช่อง van ช่อง rear ลบสองพันแล้วก็ ถ้าได้เช็คเจอเกรดสาม stand rear guard ทำไมนะครับ ซึ่งของเก่าอย่างที่ใช้ยากและจะใส่เกรดสามเยอะค่อนข้างนับหนึ่งนะเพราะว่าเอามาเล่นคู่กับอาชูราเคเซอร์แต่ของใหม่นะครับ ใช้ง่ายกว่าเพราะแค่เช็คเจอเกรดสองก็ stand rear guard แล้ว เห็นได้ชัดว่าของของใหม่เนี่ยดีกว่าเยอะแน่นอน เพราะว่ามันทำออกมาให้เล่นง่ายขึ้นนั่นเองนะฮะแต่ภาคใหม่แต่เรื่อง art ผมให้ art ใหม่นะเพราะค่อนข้างที่จะเท่เลยแต่ว่า art นี้เท่ไหมเท่ถ้าเป็น full art ซึ่งตามกำลังตามเก็บอยู่นั่นเอง ตัวตีโคตรแรงอย่าง Maximum Riser ของเรา ก็พัฒนาไม่พัฒนามาเป็นตัวตีที่รุนแรงหนักกว่าเดิมเพราะว่าถ้าตี van ไม่ถูก boost บวกหนึ่งหมื่นเป็นตัวตีอย่างน้อยสองหมื่นสองได้เลยเพราะค่อนข้างที่จะเก่ง ส่วนของเก่านะครับ ก็ง่ายๆนิดหน่อยก็คือถ้ามี unit ที่มีคำว่า Raiser อยู่ในแถวแนวตั้งกันมันบวกหมื่นบวกสองพันก็ตัวตีหมื่นสองซึ่งแตกต่างกับ Maximum ของใหม่ แค่สเกลพลังพื้นฐานก็ต่างกันแล้ว แต่เรื่องความบ้าพลังให้ของใหม่เลยเพราะของใหม่มันตีอย่างน้อยออกคือสองหมื่นสองได้นั่นเอง ถือว่าเป็นตัวตีที่ดีมากในตอนนี้นะ เพราะอนาคตมันก็เน้นได้ใช้พอ Dual Flare ของภาค V เข้ามาปุ๊บไอ้นี่ก็กลับมาเฉิดฉายอีกรอบนึงนั่นเอง คราวนี้ตัวท้ายครับอย่าง Miss Splendor ของใหม่ บอกว่าเมื่อฮีโร่ของคุณโจมตีครับผู้แข่งไม่สามารถเสร็จได้แล้วก็ถ้ามี rear guard มากกว่าครับ unit ที่ตีเนี่ยบวกสามพันก็เป็นตัวเพิ่มพลังตัวบ้าของสายฮีโร่เองเอามา sustain ให้เล่นกับสายฮีโร่ช่วงตอนนี้ได้แต่ว่าฮีโร่ก็ต้องลองของใหม่อยู่ดีเพราะว่าตัวยีหลักมันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เพราะว่าต้องเล่นคู่อาชูล่าไปก่อน ส่วนของเก่านะครับ บอกว่าเมื่อตีครับในการส่วนนั้นผู้ฝั่งไม่สามารถเสร็จได้เองก็เป็นตัว skill ที่กันก็คือห้ามฝั่งเสร็จแต่ว่าของใหม่จะ buff พลังให้กับเผ่าฮีโร่ด้วยนั่นเอง ก็ค่อนข้างที่จะสารพัดประโยชน์ในเฉพาะสายมากกว่าอ่ะโอเคครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับการเปรียบเทียบของ โนวา เกปเปอร์ จากชุด บี ที ศูนย์หนึ่ง แล้วก็โปรโมในรอบนี้นะครับ อยากให้ทำแค่ไหนนะครับ คอมเมนต์ไม่ได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะไปหาของถ้าผมมีแค่นั้นนะ หรือว่าจะไปหาข้อมูลแค่ไหนมา เพิ่มผมก็จะหาให้นะครับ ครับ ถ้าชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ถ้าอยากให้ทำคลิป list ของอะไร หรือว่าให้อยากทำช่วงแบบไหนนะครับ ก็คอมเมนต์ไม่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะไปนั่งอ่านแล้วก็เดี๋ยวถ้าทำได้ก็ทำให้นะครับไว้เจอกันครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ